ทางเข้า
หายใจทั้งปาก
มียัง
นี่ หายใจมาทาง
พี่ไปกินข้าวก่อนไหม
เดินขึ้นเขาเหนื่อยเลย
กินข้าวคาเฟ่สักที่หนึ่งได้ไหม
ได้
จะไปหากินข้าวกัน
เนาะ
ไปแวะกินน้ำ
เข้าเหมือนพลังเดียว ซุ่มวันนั้น
ถ้าแวะคาเฟ่หนูต้องถ่ายรูปก่อน
กูขอกินน้ำก่อนแล้วกัน
ถ้ากินข้าวก่อนนี่ถ่ายไม่ได้ละ จะเป็นเหมือนคนท้องแม่ลูกอ่อน
ไม่อยากถ่ายเลยนะถ้ากินข้าว โอ้โหดูคนข้างหน้าครับเขาไม่จับอะไรเลย
ตอนขึ้น ตอนขึ้นจังไง
ตอนลงเขาชิลมากครับ
ตอนลงก็ชิว
ตอนลงเขาแบบนำหน้าเลยครับแบบไม่ต้องจับไม่ต้องอะไรเลย
ทำไมทุก
ประหนึ่งว่าเขาเดินไปเอาฟูมูลนั่นเอง
ชิวขาขึ้นขาลงวะ
<laughs> เขาชิลมากเหมือนเดินไปเอาฟูมูล
หันดูข้างบนหันดูข้างบนนะฮะ เหมือนผู้ประสบภัย
ต้องดูป้าๆข้างบน
ผู้ประสบภัยเลย
ป้าเขายังเดินมาถึงเลยเห็นไหม
โอ้ยกูหลากเอาอันยาเอายุ่งไปนับเหรอ
กระโปรงกูว่าไม่เจ้าสาว
อ๋อมันมีทางไปตรงนี้ ไป
ลาก
ไง
กูก็ว่ามันสิพามาวัดแต่ดันแบบวิหารแบบอุโบสถแบบเหลี่ยมหยาบหยาบ
อันเนี้ยทางทางไปไหนอะ พี่อันนี้ทางไปไหนพี่ เนี่ยทางไปไหน
เหลี่ยมหยาบหยาบก็เหมือนกันอะ
ฮะ
ถ้ำเหมือนกัน
ไปบอก
ไปเตี้ยไป
ไป
คุยเจอกันที่ข้างล่างนะกูไม่ไป
อ๋อบอก
ไม่ทำอะไรถ้ำเลียงผา
เห็นบอกไปไป
ถ้ำเลียงผาถ้ำเลียงผา มีอะไรมีอะไรข้างใน
นี่แต่มันก็ถึงแล้วนะ
เป็นบริเวณหินงอก
แต่มัน
เป็นบริเวณหินเฉย
แนวปากถ้ำ เป็นหิน ก็ก็มีพระพุทธรูปนี่ไง
อุ้ยแกเดินลงบันไดหนูกระโดดลงไปนะ
บายบาย
พี่เจอกันข้างล่าง
ทางลัดเหรอชีวิตมีทางลัดเหรอ
ชีวิตเรามันมีทางลัดเสมอ
เจอข้างล่างแล้วพี่
อย่าบอกว่าไม่มีทางออกเพราะเราก็ยังมีทางลัด โดดโดดเลย
เนี่ยหนูกระโดดลงไปเลยพี่ไปรอหนูแล้ว
เรียกสไลเดอร์ลงไปเลย
ไม่ใช่สิหนูต้องไปรอพี่ข้างล่างสิถึงก่อน
เว้ยนี่หนามเนี่ยต้นเนี่ย ต้นมะกรูด
พี่หมวยชิวมากอะ
หินย้อยย้อนแสง รูปงู
ใช่วะ
ไม่ใช่อันใดรูปงู อ๋อนี่ไง
นั่นไงนั่น
เนี่ยโอ้ยฉันบินมา
มีงูเดออกมา ตรงไหน
โดน
ตรงนั้นละไป อย่าไปอยาก หูให้เพิ่นอยู่หันละ
อ๋อนี่ไงนี่ไงน้ำ
นี่เห็นไหมเกิด
เนี่ย
เขาเอามา
อ๋ออยู่นี่
เออเห็นตรงไหน
มองไม่เห็นหูละ
เออใช่
แต่มีตาด้วยนะ
นี่ไงจะได้
เหมือนมีหน่วยตาด้วยนะ
เป็นงูเหลือม
เออ อย่าฝ่ากดดันฉันเด้อ
บอกว่าฉันว่ากดดันเพราะฉันฉันไม่ได้ต่อเธอเลยเธอหันมาเธอสิเห็นฉันอยู่จริงๆ
<laughs> ฉันรู้สึกขาแข็งแล้ว
เธอว่าจังสิฉันรู้สึกกดดันกว่าเพราะว่าฉันนำเธอมาทัน
<laughs> ฉันขาแข็งแล้วฉันก็รู้สึกว่า
เขาฉันกดกดแล้ว
มันสั่นๆยังไงก็ไม่รู้
หัวเขาฉันกดกดแล้ว สายสายสายไอ้นำว่าอย่ากดดันเด้อสัญญาณสาเบิ่งเบิ่งฉันกับไอ้นำ
คือก็จังหยุดน้ำก้นนี่ละเว้ย
เออ ก็ยังอยู่น้ำกดเด้อ อันหมอหามย่างดูเด้ออันสาวอัน
<laughs> สามร้อยขันแล้วจ้า
ย่างก้อนมัวหั่นน่ะ
กระโปรงนี่กวาดใบไม้หมดเหรอ
โอ้ ตายมื้ออื่นกูไปย่างไม่ร้ายอีก
อู้ยเจ็บท้อง เจ็บท้องแบบจะ เข้าห้องน้ำตลอดเวลา
เออ
น่าสิเป็นน่าสิเป็นอันนี้ล่ะ
พี่ว่าพี่สิเป็นเหี่ยวพี่กับทู่อีกแล้ว
เนี่ยถ้าไปนั่งก็ขี้แตกอะเอา นึกว่ามันเป็นอันนี้นะมันนี่ล่ะแต่เมื่อกี้หนักหัวมากเลยนะ ต้องโดบยา
เออ
มันหนักตรงเนี้ยขึ้นมา
นี่ใครลำบ่
แม่น โดบยาไว้อีก
นี่เรามาผ่อนคลายจริงใช่ไหม
ใช่ คายออกไป น่าจะกิน แต่มันเปรี้ยวมากแต่ก็ยังกินไงมันไม่มีน้ำจิ้มไง
อืม
หูแต่ว่ามันสมมันสมแห้งสมแบบ น้ำจิ้มอะสมแห้งอะ
ส่งไปเล็กไปเลย ส่งไปเลยไปเลย
แล้วหนูเอาไปแล้วหนูเอาไป เอาไปผสมกับน้ำจิ้ม
มึงไปละ
เนื้อย่างอีกนะเออ
อ๋อ
แต่ริ้วกับเขาของน้ำ
เดี๋ยวนี่เดี๋ยวห้องน้ำเขานี่ ว่าหันเป็นตะวัน